เมพรีมายา ซี อี โอ สาวสุดไฮโซ โพสต์เฟซบุ๊กรู้ตัวผู้ที่อยู่เบื้องหลัง เจ้าตัวลั่นจะรอเช็คบิล และแก้แค้นโดยการเอาความสำเร็จฟาดให้งงเลย หลังจากคุณเมพรีมายา หรือเมพริชนรี ซี อี โอ สาวสวยไฟแรง เจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนัก พรีมามายา ได้ถูกดำเนินคดีและจับกุมตัวในข้อหานำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งอาจจะก่อเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ซึ่งเธอได้โพสต์เชิญชวนใน เฟซบุ๊ก ว่า ลงทุนเพียง หกพัน บาท แต่ได้กำไรถึง สิบห้า ล้านบาทภายใน สาม เดือน ย้ำนะคะ กำไรนะคะ ทำให้ใครหลายๆคนถึงกับต้องเอานิ้วชี้จิ้มหัวและร้องว่า เอ๊ะ มันจะเป็นไปได้จริงๆเหรอ กับต้นทุนเพียงแค่ หกพัน บาท แต่ได้กำไรถึง สิบห้า ล้านบาท โอ้ นี่มาสุดยอดเทพแห่งการขายชัดๆได้ว่านะการตลาดทั่วโลกนี้ต้องขอ
เรียก